สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้ก็มาพบกับน้องปุ้ยรถบ้านอีสานร้อยเกินคือเก่านะคะพี่น้องวันนี้น้องปุ้ยสิมาขอรีวิวรถเป็น Isuzu นะคะ D-Max นะคะเป็นปี 2017.18 ค่ะพี่น้องนะคะตัวนี้สภาพใหม่กริบเลยค่ะพี่น้อง เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา 4 ประตูนะคะพี่น้อง ราคาค่ะเปิดอยู่ที่ 548,000 บาทเท่านั้นนะพี่น้องเด้อราคานี่ฟังว่าผิดค่ะพี่น้องถืกหลายถืกอิลินะคะพี่น้องนะคะคันนี้จัดไฟแนนซ์ก็ได้เต็มฟรีดาวน์ค่ะพี่น้องจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อน6ปี 72งวดกับประมาณเดือนละหมื่นนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะนะคะส่วนคันนี้สวยอีหลีมาน้องปุ้ยพามาเบิ่งภายในค่ะ ตัวนี้นะคะแม็กเพิ่นซื้อใหม่นะคะยางนี่ใหม่กริบนะคะ ปี 2022 ค่ะเพิ่งซื้อมาเมื่อนี้เลยนะคะเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะคะ ส่วนแม็กกับใหม่ค่ะพี่น้องนะคะ ตัวนี้ขอบ 18ด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย ตัวนี้ขอบ 18 ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตัวไฮแลนเดอร์ด้วยค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวเนวินะคะ ค่ะ เปิดภายในค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะพี่น้องนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ธรรมดาด้วยค่ะนี่ค่ะ จะมีจอเนวินะคะ ตัวท็อปจะมีจอเนวินะคะจอนำทางนะพี่น้องเนาะแผนที่เนาะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สะอาดเรียบร้อยค่ะ เป็นเบาะหนังค่ะ นี่ ตัวนี้เป็นตัวไฮแลนเดอร์ตัวไฮแลนเดอร์ก็คือตัวสูงนี่ค่ะเขาเพิ่งซื้อยางมาเลยค่ะเนี่ยยางใหม่กริบเลยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะแม็กกับไม้มาคู่กันเลยค่ะ ได้ราคาถูกยางใหม่แม็กใหม่ค่ะ พี่น้องคันนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ มีกล้องหลังค่ะนี่กล้องหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว60 ปีของ Isuzu นะคะผลิตตัว60 ปีของ Isuzu นะคะรถสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ รถสวยเหมือนสภาพป้ายแดงเลยค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ตัวสูงนะคะรถสวย นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง สะอาดเรียบร้อย สวยงามมากเลยค่ะ พี่น้องนี่ ค่ะ เบาะคนขับจากปรับไฟฟ้าด้วยค่ะนี่ค่ะปรับเอนก็ได้นะคะปรับเอน เอนนอนก็ได้ปรับหน้าตามที่เฮาถนัดค่ะ พี่น้องเนี่ยตามที่เฮาถนัดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพวงมาลัยก็จะเป็น MULTI-FUNCTION ค่ะเนี่ยค่ะไมล์แล่นอยู่ที่177,000กว่าโลจากพี่น้องนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะนี่ push start นะคะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ เกียร์ธรรมดาจ้า แกะแอร์จะเป็นแอร์ออโต้ด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะตัวตรงจอเนวิค่ะ แผนที่นำทางนะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ ตัวนี้นะ ค่ะเดี๋ยวพาไปเบิง พามาเบิง ของเครื่องกันค่ะพี่น้องมา นี่ค่ะสติกเกอร์ไฮแลนเดอร์ตัดกับสีขาวงามอยู่ดีค่ะพี่น้องนะคะอย่างสวยงามเลยค่ะพี่น้องเบิงเด้อ ว่าแม่นได้รถใหม่รถโอ้ผู้ใดซื้อคันนี้ไปนะคะคุ้มเด้อพี่น้องเด้อ รับประกัน นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เขาก็มาเบิ้งของเครื่องกันค่ะพี่น้องนะคะของเครื่องนี่ค่ะพี่น้องเบิ้ง ของเครื่องยังไม่กิบอยู่ค่ะคือรถใหม่นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งเด้อ นี่ค่ะ น็อตเนื้ออีหยังเดิมเบิดค่ะพี่น้องเดิมเดิมเลยค่ะพี่น้องนะคะหน้าหลังเดิมเบิดค่ะพี่น้องรถบ่มีอุบัติเหตุนะคะพี่น้องบ่มีชนหนักจมน้ำค่ะเนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องเนี่ย เดิมเดิมเลยค่ะพี่ เดิมเดิมเลยเดิมเดิมรถสวยอีหลีสภาพป้ายแดงค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งรถกับน้องปุ้ยได้นะคะ รถจะอยู่เส้นกาญจนากรถึงสมาคมปักใต้ประมาณ500เมตรนะคะติดต่อน้องปุ้ยมาได้ที่เบอร์ 0806048422 จ้ะพี่น้องนะคะ เปิดทำการเสมอจ้า9โมงจนถึง6โมงแลงค่ะพี่น้องนะคะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดปกติ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ซื้อเงินสดก็ได้นะคะ สามารถมาลองมา test ได้นะคะ ติดต่อน้องปุ้ยมาได้เลยนะคะ โทรนัดกับน้องปุ้ยได้ที่เบอร์ที่น้องปุ้ยให้ไปเลยค่ะ 0806048422 โทรนัดน้องปุ้ยได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0806048422จ้ะพี่น้องนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยพี่น้องรถใหม่งามอีหลีนะคะ แม็กก็ได้ใหม่ยางก็ได้ใหม่ปี 2022 เลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจจองให้ทันกับพ่อค่ะพี่น้องนะคะ รถนี้ก็เรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงค่ะ จัดเต็มจัดล้นค่ะฟรีดาวน์เขาขายอยู่แค่548,000 บาท ข้างนอกเขาขายกันอยู่620,000ค่ะพี่น้อง629,000 บาท ขายถูกก็ท้องตลาดล้าอีหลีค่ะพี่น้อง แถมได้ของใหม่เกือบทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องเนาะซ้ำได้รถป้ายแดง ผู้ใดสนใจกะ นัดน้องปุ้ยเข้ามาเลยค่ะ เปิดทำการเสาร์อาทิตย์นัดมาเลยค่ะพยายามมาเบิ่งเสาร์อาทิตย์นี้นัดมาก่อนเลยค่ะนะคะ มาจองให้ทันกับพ่อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องปุ้ยจะขอ ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ผู้ใดชอบมักคลิปกะน้องปุ้ยฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้น้องปุ้ยกดกระดิ่งติดตามให้น้องปุ้ยนำเลยนะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ